ไอ้สอ วันนี้ไม่มีคลิปให้ดูนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม โทรศัพท์มันตัด10 นาทีมีคนโทรเข้ามามันตัดเลยเนี่ย แล้วจะฟังข่าวดีไหมน้องรัก เมื่อวานมาเอาไอ้เสียงใหญ่เนี่ยต้นนั่นแหละต้นตะโกน่ะ จะฟังไหมข่าวดีอ่ะ จัดได้2 กุกเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพระเจ้าเลยนกตัวนี้สอ ประมาณ23-24 นาทีนี่แหละ โอ้เสียดายสอวิดีโอมันตัดเลย กล้องมันตัดอ่ะ เดี๋ยวตามดูนกก่อนสอ ดีใจด้วยนะไอ้น้อง เสร็จเลย2 กุก ขอบคุณพระเจ้าเลย คารมหนามากเลย เดี๋ยวหาก่อน สอ นก2 กุกตัวนี้นะสอ โอ้ยกล้องก็เลยตัด พี่ปังเป็นพระเอกแล้วสอวันนี้ เดี๋ยวสอเดี๋ยว จะให้ไรสอ กล้องตัดวะสอ ดีใจน้องขอบคุณพระเจ้าเลยมึง เจ็บ2 กุกให้มึงแล้ว <laughs> เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอย่างสวยเลยนกตัวนี้สอ อยากให้ดูเลย จะปังอีกแล้ว จะตั้งก่อนสอตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวให้ดูสอ ตั้งกล้องกัน เป็นของสอจนได้เนาะ2 กุกตัวนี้สอ โอ้เดี๋ยวปังเดี๋ยว กล้องก็ตัดเฮ้ย มันทำไมมันตัดวะ ดูว่าเคยตัด ไอ้น้องรักขอบคุณพระเจ้าเลยมึงอ่ะ ไอ้หมวดสอ เดี๋ยวจะให้ดู2 กุก ที่มันลงไอ้ซันแล้วล่ะช่วงเกี่ยวข้าวปีที่แล้ว มันติดไปแล้ว แต่มันหลุดอ่ะ มันตามล่าไอ้ซันอยู่2-3 กิโลนู่นนะ <laughs> มันเคยเตะกับไอ้ซันมาแล้ว เป็นความพยายามสอ เอาไอ้ปังมาจับเรียบร้อยเลย ไอ้น้องเอ้ย ไม่มีที่ติเลยไอ้2 กุกตัวนี้ คารมหนามากเลย ขัดหนุน โอ้โหสวย สอ ติดกี่เล็บเนี่ยเดี๋ยวก่อนพี่ดูก่อนน้อง ดูมันติดเท่าไหร่เนี่ย โอ้เสียดายกล้องตัดสอ ดีใจด้วย ประสบความสำเร็จแล้วตามนก2 กุกให้ พอตั้งไกลๆกันเดี๋ยวตั้งกล้องพี่กัน เอาสักหน่อยเดี๋ยวดูก่อน ดูมันติดยังไง เดี๋ยวมุมก่อนลูก กาก็เยอะ สอ อันหนึ่งรัดข้อสอ อันหนึ่งรัดนิ้ว สองเส้นเลย คืนน้องชัยสารคามคืนหมานโอ้สุดสวยเลยสอยสองกุกสมกับคารมมันหนาละมากเลย เห็น กล้องดันตัดสอ มันมาทำอยู่ <laughs> ข้างบนนี่แหละ โอ้ นกตัวนี้ไหมสอ ขอบคุณพระเจ้าเลยสอตายมันจริงๆสอตายปังเลย ที่มันหลุดอ่ะเรามาตาม 3-4 ครั้งแล้วมันไม่ยอมเข้าอีกอ่ะมันวนหน้าวนหลังลงแต่ไม่ลงใกล้เจ้าซันเลย เข้าเขียวเอาเจ้าปังมารอด เลยมานิดนึงสอนเลยต้นมะขามต้นโกมานิดนึง ที่มันอยู่อ่ะ เถียงนาต้นมะทันเลย ผมได้ยินแล้วเมื่อวานเนี่ยที่เอาปังมาจับเสียงใหญ่ วันนี้ผมไปเลย ไม่เหลือสอนไม่เหลือ ขอบคุณพระเจ้าเลยเอาปังเอาไหมลูกเอา เร็วกล้องตัดไม่ได้ยินอะไรเลยวันนี้ครูหน่อย เร็ว ครูกันหน่อย เร็ว เร็ว เร็ว4 วันแล้ว4 ตัวแล้วไม่ได้ยอมมีเสียงเลยแล้ววันนี้ไม่ได้มีวิดีโอเลยเนี่ย เอาครูตอนนี้ก็ได้เอาครูให้พอเนี่ยเอาลูกเอา ปังครู เร็ว ครู เดี๋ยวอีกทีเห็นแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว เสียงเสียง เสียง3 วันแล้ว เอาเร็ว เสียงให้พ่อหน่อยเร็วเร็วให้หมวดสอชื่นใจหน่อย เร็วจับนกหมายให้เขาได้แล้วเนี่ยเอาเร็วเร็วเร็วเอาเสียงหน่อยเสียงหน่อย ไม่ให้จิกละเสียง เสียงอยู่ในเสียงอยู่ปากนี่ไหมเสียงเลยเร็ว ครูหน่อยครูให้ฟังหน่อยเร็วเร็วเร็ว เสียง จิกอย่างเดียวเลย เร็วเสียง เร็ว เอาเสียงเสียง เสียง เสียง จิกอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวพ่อดูก่อนนะเป็นยี่นี่ก่อนเอามาไหมตั้งหลักไหมเอาเสียงเสียง มา เสียงแน่ได้ยินเสียงแน่ เร็วเร็วเร็ว จิกขนเพื่อนมุนหมดเลย ใส่พอเบิ่งกันเดี๋ยวมุมีเสียงแน่แล้วเนี่ยเอา ฟังเสียงหน่อยเสียงให้พ่อหน่อยเอาเร็วเร็วเร็ว <laughs> หัวหน้าแสงจันทร์ขอบคุณพระเจ้าเลยโอเคนะสอกลับบ้านแล้ว นกตัวนี้ อารมณ์หนามากนะสอ ฟังนี่มัน ไม่ได้วิดีโอจริงสอให้สอดูมันมาหนุนอยู่ข้างบนเลย มันมาขัดมันหนุนอยู่ เนี่ยต้นสะเดาต้นอะไรเนี่ย ต้นคุณทึกเนี่ย หัวมันจะลง มันเคยเห็นแล้วสอมันเคยติดแล้ว โอเคนะสอ